อุดมโภชนา เอ๊ะ ใช่อุดมแต้ไหม พาไปชิมวันนี้ครับ ร้านเดิมเจ้าเก่า
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์
ร้านนี้ครับคุณผู้ชมเก่าแก่มากไม่ต่ำกว่า80 ปีแล้วนี่รุ่นแรกนะฮะนี่รุ่นแรกอากงนะครับรุ่นแรกเราจะพามาดูรุ่น2ครับกำลังทำอยู่เลยนี่กำลังคดข้าวอยู่เลยสวัสดีครับอาเจกสุวรรณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้เป็นเกียรติกับรายการอย่างยิ่งนะครับได้มาร้านอุดมโภชนา
ครับผม ครับ
อุดมที่เป็นชื่อใครฮะ
ไม่มีชื่อครับเป็นชื่อร้านเท่านั้นครับ
อ๋อเป็นชื่อร้าน
คนที่ตั้งชื่อร้านให้เนี่ย อยู่ข้างบ้านนี้
ทีนี้อายุตามป้ายเนี่ยป้ายนู้น70ป้ายนี้80สิริรวมแล้ว
อัน 60 <laughs> มันก็เปลี่ยน10
อันนั้น 60 สิ
ปีเปลี่ยนที
ริรวมแล้วมันกี่ปีแล้วจริงๆแล้ว
86
86 ปีแล้ว
ครับ
โอ้โหนานมากเลยโทษนะครับอาเจกสุวรรณปีนี้อายุเท่าไหร่
75
75แล้วโอ้ร้านนี้เดิมทีตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าจะแลกทีเดียวนะ เป็นสนามหลวงสมัยก่อนหาบขายกัน
อ๋อหาขายกัน
ตอนสงครามโลก เวลาทิ้งระเบิดเนี่ย หนีไปหลบตรงไหนรู้ไหม
อืม
คุณพ่อเล่าให้ฟัง
อืม
ท่อรอบสนามหลวงนี่คือหลุมหลบภัย
อ๋อรอบสนามหลวง
สะอาดมากมุดลงมาแอบในท่อได้
อ๋อหลบภัยไปก่อนใช่ไหมฮะ
หลบภัยได้
แกงกะหรี่อะไรแบบเนี้ยข้าวแบบเนี้ยคือหาบขายกัน
หาเป็นหม้อทองเหลืองใช้หม้อทองเหลืองนะสมัยก่อนนะ
อืมอืม
มันไม่มีร้านไม่มีอะไรหรอก
อืมสมัยนั้นชามเท่าไหร่ฮะ
สมัยขายนั่นนะ
เท่า ที่อาเจกจำได้
ถ้าสมัยผมเด็กๆนะ ที่ผมทานอยู่50 ตังค์
50 ตังค์เองแกงกะหรี่แบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าเหมือนแกงกะหรี่ของคนจีนของคนจีนนี่จะแบบถ้าพูดกันมันเหมือนเชงเชงกินง่ายๆไม่ร้อนแรงมากใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วผมว่าที่เด็ดคือร้านเนี่ยมีเมนูเนื้อด้วยสิ
มีเนื้อด้วย
มี
ซึ่งตอนไม่มีใครกล้าทำเนื้อ
นี่อะไรฮะอันนี้ แกงกะหรี่เนื้อ
แกงกะหรี่เนื้อนะฮะเนื้อที่เราใช้น่ะจะเป็นเนื้อน่องลายนะครับ
อ๋อเหลืองๆนั่นเป็นมันหรือว่าเป็น
มันเทศครับมันเทศเนื้อน่องลายแล้วก็เอ็นแก้วสตูแล้วก็ใช้เนื้อน่องลายเอ็นแก้วนี่สตูเนื้อเอ็น
อ๋อเป็นมันเทศ สตูนี่สตู นี่คือหมายถึงสตูเนื้อกับเอ็นนะฮะแล้วก็มีกะหรี่หมูด้วยคุณผู้ชม
กะหรี่มีหมูสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ
แต่ร้านนี้คือผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่เหมือนร้านแกงกะหรี่คนจีนอื่นที่อื่นก็จะใส่ฟักกัน
มันไม่ถูก
ร้านนี้ก็เลยเป็นแกงกะหรี่ที่ยังคงเป็นมันอยู่
เรา คือรักษาแบบเดิมไว้ทุก
ทุกอย่างเลย
กระเบียดนิ้วเลย
อุดมโภชนาเนี่ยเข้ามามีเมนูอะไรบ้างครับเจก
เมนูที่ทุกคนหาทานไม่ได้ก็คือสตูเนื้อเอ็น
สตูเนื้อเอ็น
และแกงกะหรี่เนื้อเอ็น
แกงกะหรี่เนื้อเอ็น
ครับแกงกะหรี่หมู
แล้วก็แกงกะหรี่หมูแล้วก็มีข้าวหมูแดง
แล้ว ยังมีอันเด็ดอีกอันคือเปาะเปี๊ยะสด
เปาะเปี๊ยะสดด้วย
รสชาติของเราจะ
ไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือนคนอื่นเลยเคย
ทีนี้ข้าวหมูแดงอะเจ๊ข้าวหมูแดงเด่นยังไงฮะ
เดี๋ยวนี้คุณไปดูหมูกรอบที่ไหนก็ตามมันจะปูดออกมา มันทอดฮะ
ครับ
อันนี้หมูกรอบที่ใส่หมูแดงต้องเป็นแบบนี้ต้องใช้อบ
ใช้อบ
ครับไม่ใช่ไปทอดฟูๆอย่างนั้นนะ
อ่ะทีนี้มาเรื่องราคาบ้างเจก
ครับ
เราขายแต่ชามละ1 ตังค์ครึ่งตังค์จนมารุ่นเจก50 ตังค์ปัจจุบันนี้อยากกินข้าวสตูเนื้อเท่าไหร่ฮะ
60
60 บาทแกงกะหรี่เนื้อเอ็น
เอา60 บาทเหมือนกัน
60 บาทเหมือนกัน
ราคานี้ตั้งแต่ ปี59ยังไม่ได้ปรับตอนนี้หมูขึ้นมาเท่าหนึ่งแล้ว
59ยังไม่ได้ปรับ อ๋อใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เนื้อหมูโลละ 2
ที่เราถ่ายทำนี้คุณผู้ชมโลละ240แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะฮะหมูขึ้นแต่ก็ยังไม่ขึ้นราคา
อ๋อ เรายังไม่ขึ้นราคาไงเราก็ยังทำของเราเหมือนเดิม
นะฮะ เดี๋ยวผมสั่งเลยอย่างละจานเอาหมดเลยหมูแดงสตูเนื้อแกงกะหรี่เนื้อเอ็นแกงกะหรี่หมูต้องชิมให้ได้ครับ86 ปีแล้วอุดมโภชนาครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
มาครบทุกเมนูเลยคุณผู้ชมวันนี้เราพาไปชิมกันนะร้านนี้จะเป็นแกงกะหรี่แบบคนจีนคุณผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ใครเป็นคนคิดนะแกงกะหรี่ของคนจีนเนี่ยจะต้องมีพริกสดแบบนี้คุณผู้ชม ทานคู่กันมันจะเข้ากันเป็นอย่างดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ ช่วงนี้เขาไม่ให้นั่งทานในร้าน ก็เลยก็ต้องทานแบบจานกระดาษข้างนอกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะนี่โอ้โหดูดิ ผมเปลี่ยนช้อนเลยนี่ นมหอมหอมมากรสชาติไม่จัดจ้านหอมหอมหอมเนื้อแล้วก็เอ็นแก้วนี่กรุบมากโอ้โหอันนี้ต้องมาลองนะฮะข้าวสตูเนื้อของเขาต่อไปนี่ แกงกะหรี่ เอ็นแก้วนะครับแล้วก็มีเนื้อด้วยโอ้โหนี่ อันนี้ขออนุญาตลองเหมือนกัน นี่ เน้นๆเลยคุณผู้ชมเน้นๆนี่เอ็นก่อน อันนี้นี่จะรสชาติจัดจ้านกว่านี้จะมีความเผ็ดมากกว่าเดี๋ยวเล็กน้อยเท่านั้น เราอาจจะฝังใจว่าแกงกะหรี่ของจีนเนี่ย จะต้องเป็นฟักแต่พอเป็นมันเทศก็อร่อยเหมือนกันนะมาที่แกงกะหรี่หมูบ้างดีกว่า แกงกะหรี่หมูนะ ตัวนี้ นี่ แกงกะหรี่หมูนี่ไม่เผ็ดเลยนะ ผมว่าเด็กโตกินได้เลยไม่หวานไปไม่เค็มไปกลมกล่อมพอดีแล้วก็หอมมากเปาะเปี๊ยะ เดี๋ยวค่อยลองกันเอาหมูแดงก่อนหมูแดงก่อน หมูแดงร้านแก อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือแกเป็นไข่พะโล้ดำอ่ะเป็นไข่พะโล้จริงๆอ่ะสีเป็นไข่พะโล้อ่ะไม่ใช่สีไข่ต้มอ่ะนะ คือร้านเนี้ยตัวน้ำราดตัวอะไรเนี่ยจะรสไม่จัดปิดท้ายด้วยเปาะเปี๊ยะเขาหน่อย แกบอกว่าน้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะแกไม่ทำหวานนะร้านเนี้ย อร่อยมากเป็นน้ำเปาะเปี๊ยะที่อร่อยจริงสรุปนะคุณผู้ชม หยวนสักหน่อย สรุปนะครับคุณผู้ชม แวะมาทานดู ไม่ผิดหวังเลยเขา86 ปีแล้วแหมถ้าไม่อร่อยไม่ดีไม่อยู่มาได้นานขนาดนี้หรอก วันที่ผมมาถ่ายทำนะครับคุณผู้ชมอุดมโภชนาเนี่ยมีอายุอานาม86 ปีแล้วนะครับลองแวะมาได้นะครับร้านอยู่ไหนครับอาเจกครับ
ร้านอยู่ถนนแพ่งภูธรข้างกระทรวงมหาดไทยครับร้านจะเปิดตั้งแต่ 7:30 นถึงบ่าย 3 โมงครึ่งปิดวันอาทิตย์วันเดียววันนักขัตฤกษ์ไม่หยุดครับ
ครับผมแวะมาได้เลยนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบให้ทางร้านไปใช้1ลังหาซื้อได้นะครับที่แมคโครแล้วก็เซเว่นแล้วก็โลตัสนะครับนอกจากนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้คุณต้องลองครับพาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือแอดไลน์